เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ได้มีโอกาสมาทำสามีจิกรรมเข้าพรรษา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธีท่านเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม มาแล้วก็มีความสุขใจ ได้อยู่ท่ามกลาง ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต ได้เห็นผู้คน ที่มาอยู่ที่นี่มานั่งที่สนามหญ้า มานั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา มาเสวย อารมณ์อันสุนทรี มุมที่งามที่สุดในกรุงเทพมหานครริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นที่สาธารณะสำหรับคนทุกคน พระปรางที่สวยงามแม่น้ำ ที่ โดดเด่นคือแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มไปด้วย เรือ นักท่องเที่ยว อาตมาภาพเองอยากจะ บอกว่าวัดใดก็ตาม ถ้าหากมี พื้นที่ติดริมน้ำกรุณาทำให้เหมือนกับวัดอรุณนี่แหละคือให้เป็นที่โล่งสำหรับ ประชาชนขึ้นไปนั่งไปชม ไปพักผ่อนหย่อนใจ เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสเดินทางไปกราบนมัสการ ทำสามีจิกรรมท่านเจ้าวาดวัดยานนาวาพระธรรมวชิรโมรี ได้เห็นพื้นที่ริมแม่น้ำ เจ้าพระยาเช่นเดียวกันซึ่ง ท่านก็ปรับปรุงให้สวยงามมาก ก็มีความรู้สึกดีใจ ที่ ตรงนั้นจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อีกแห่งหนึ่งสำหรับคนที่ ไป กราบ พระไหว้พระแล้วก็ทำความสงบ ขึ้นท่าเรือที่นั่นเสร็จแล้วก็กราบพระที่วัดยานนาวาเลย ผู้คนทั้งหลายที่ มีโอกาสได้อยู่ริมน้ำ ได้มีสถานที่ที่งดงาม อยู่ริมน้ำ เขาจะมีความสุขแล้วก็เป็น เหมือนสถานที่ตากอากาศยามเย็นนั่งรับประทานอาหารนั่งคุยลูกหลานก็วิ่งเล่นไปก็อยากจะ ให้ที่ตรงนี้ เป็นโมเดลสำหรับวัดต่างๆที่อยู่ริมเจ้าพระยา และที่สำคัญที่สุด วัดต่างๆถ้าหากว่ามีที่จอดรถ ขุดลงไปสัก3ชั้น ขึ้นบนอีกประมาณสักชั้นหนึ่งก็ได้ถ้าหากว่ามีพื้นที่เป็น4ชั้น จอดรถในกลางเมืองได้ ก็จะทำให้เรามีพื้นที่ มีรายได้ ไม่น้อยกว่ารายได้ที่ได้จากนักท่องเที่ยวมาเที่ยววัด กราบไหว้พระ ซื้อเซเวเนียร์ของที่ระลึก รถที่ ไปซื้อข้าวของเช่นวัดจักรวรรดิราชาวาส หรือวัดอื่นๆ ที่ นักท่องเที่ยวไปได้ แต่ว่าไม่มีที่จอดรถ ถ้ามีที่จอดรถปั๊บเนี่ยก็จะ เกิด พลังมหาศาล ให้ผู้คนไปแล้วก็ เป็น ทุนสำหรับทำนุบำรุงวัดวาอารามการศึกษา การก่อสร้างบูรณะซ่อมแซมถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาได้อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นที่อยากจะ เจริญพร ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ โดยทั่วกันขอเจริญพร